สวัสดีค่ะ ยังยังพาชมลำแสงอยู่นะคะ ตอนนี้พระพระจันทร์เคลื่อนจากทางด้านซ้ายมือมาทางขวาแล้วค่ะ มีผู้หญิงคู่หนึ่งเขามาถ่ายรูปแต่งงาน แล้วเขาก็เอาเทียนมาวางเป็นรูปหัวใจค่ะ โอ้โห คนมาแสดงความยินดีด้วยเยอะเลย
There's a good taco place, there's a good sushi place, there's bars, like,
บรรยากาศดีมากค่ะ
chill out.
ลำแสงมีให้ชมปีละครั้ง วันที่สิบ เดือนกันยายน กับวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายนนะคะ <laughs> เขาแสดงความยินดีกัน อุ้ยเขาเขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บเทียนแล้ว
I look crazy.
<laughs>
It's all right. And then I want a picture with your hand
เขาเก็บเทียนแล้วค่ะ เมื่อกี้เขาวางเป็นรูปหัวใจ
I want to hug you.
<laughs> เขาเก็บซะละ
I'm gonna say that.
จะพายืนชมลำแสงอยู่อีก เพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว สวยมาก ลำแสงแบบเนี้ยนึกถึงหลายปีมาแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบ ปีมาแล้ว ไม่ใช่สิ สามสิบ กว่าปีมาแล้วค่ะ ที่ ที่ อิมแพคเมืองทองธานีเขาจัดงาน งานอะไรนะจำไม่ได้แล้วค่ะ อะไร อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ มันจะมีอุตสาหกรรมต่างๆมาโชว์สินค้าค่ะ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ มีลำแสงแบบเนี้ย อุ้ยลำแสงสูง เห็นแล้วนึกถึง นึกถึงเหตุการณ์วันนั้น มีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจนะคะ อันนั้นก็เรือตำรวจค่ะ นู่น นู่น เฮลิคอปเตอร์ตำรวจก็จะบินวนรอบแมนฮัตตันหลายลำนะคะ อยู่บนนั้นอีก อยู่บนนั้นเดี๋ยวโอ้เป็นสิบลำเลย น่าจะเป็นประมาณสิบลำได้ค่ะบินวน โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ พระจันทร์ เก็บภาพมุมตั้งนะคะ เพราะว่ามันจะได้มองเห็นลำแสงสูง สูงมากเลยอะ มองสูงจนถึงดาวนั่นเลย <laughs> สวยมากค่ะ คลื่นน้ำก็สวยสวยนี่ค่ะ คลื่นก็สวย ยังไม่ได้ยืน ยังไม่ได้เดินไปตรงจุดนั้น เดี๋ยวจะเดินไปตรงจุดนั้น ภาพมันจะชัดกว่านี้ไหม แต่ว่ามุมตรงนี้ค่ะจะสวย เพราะว่ามองด้านตรงไปที่ One World Trade ตรงจุดนั้นนะคะ มันจะสวย รู้สึกภาพจะชัดขึ้นนะเนี่ย ภาพชัด ลำเห็นมองเห็นลำแสงชัดขึ้น เข้าใจแล้วค่ะ มาจัดงานอยู่ตรงนั้นอีกนะ ใส่ชุดสวย เหมือนจัดงานแต่งงานอีก ใส่ชุดสวยสวยค่ะ โอ้ รู้สึกลำแสงจะมองเห็นได้ชัดขึ้น ชัดขึ้นจริงๆ สวยค่ะ สูงมาก สูงสูง แล้วมันจะคล้ายๆกับอยู่ทางด้านขวาค่ะ เหมือนกับมีอีกลำแสงหนึ่งค่ะ อยู่ทางด้าน
I want to take them better, badass. Slowly, right?
เฮลิคอปเตอร์ มองเห็นได้ชัด พระจันทร์เคลื่อนแล้ว ฮะ เคลื่อนเร็วจังพระจันทร์ เมื่อประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงยังอยู่ทางซ้ายอยู่เลยค่ะ จากนั้นก็เคลื่อนมาอยู่ตรงกลางลำแสงเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาทางขวา แปลกนะ ย้ายอยู่ในระดับเดียวกันนะ ไม่มีต่ำลงเลย โอ้ อากาศดี อากาศดีจริงๆ อากาศดีมาก เสียดายเมื่อกี้มีเสียงคน เสียงคนดังลั่นเลย ตอนนี้ก็ไปกันเกือบหมดแล้วค่ะ ยังเหลืออยู่กลุ่มหนึ่งตรงนั้น ที่ว่านุ่งกระโปรงเหมือนกับเพื่อนเจ้าสาวค่ะ หลายคนเลย โอ้โห ปีนขึ้นไปนั่งตรงขอบไม้เลย ไม่กลัวหงายหลังลงน้ำนะ วันนี้ก็เชียร์ชิงแชมป์หญิง ยู เอส Open Tennis นะคะ ดีใจด้วยคนที่เขาได้แชมป์ เป็น เป็นคนใหม่ทั้งคู่เลยที่ชิงกันวันนี้ อายุ สิบแปด พรุ่งนี้ก็จะเป็นชิงแชมป์ผู้ชายค่ะ ตั๋วแพงแพง ตั๋วแพงมากเลย โอ้ สวยจัง ไม่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใส่หน้ากากด้วย คนผ่านไปแล้ว เอาหน้ากากลง ลำแสงตอนนี้เริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นน้ำ หอมกลิ่นน้ำ โอ้ เออ สวยขึ้น สวยขึ้นนะคะ รู้สึกลำแสงจะชัดขึ้น ชัดขึ้น พระจันทร์ก็เคลื่อนไป เคลื่อนไป เคลื่อนไป แต่ไม่ได้เคลื่อนต่ำนะคะ เคลื่อนอยู่ในระดับเหมือนกับ เส้นรอบวง แปลกมาก บรรยากาศดี ลมกำลังสบาย แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำค่ะ แล้วก็มองเฮลิคอปเตอร์หลายๆลำบินว่อนอยู่รอบแมนฮัตตัน มองไฟ Empire State เนี่ยค่ะ เป็นสีน้ำเงิน ส่วนที่มองเห็นแต่ยอดนั้นเป็นตึก ตรงฮัดสันยาร์ด โอ้ สวย เริ่ม ดีที่เขาไม่เปิดเพลงค่ะ ส่วน รถขายอาหาร ขายดีนะคะ จอดอยู่เต็ม แล้วร้านอาหารต่างๆค่ะ โอ้โห ลูกค้าเต็มไปหมด ลูกค้าแต่ละร้านนะคะ เยอะมากทั้งในร้านแล้วก็ทั้งนอกร้าน สวย สวยจังเลย พระจันทร์ก็สวย สวยมาก ดีไม่มีเสียงเพลง อยากจะไปดูตรงอีกจุดหนึ่งตรงนู้นด้านหน้าค่ะ เอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยวสักเดี๋ยวจะเดินไปตรงจุดนั้น ลำแสงมองเห็นชัดขึ้น เมื่อคืนนี้มาจาก upstate มาถึง ที่นี่เกือบเที่ยงคืน แล้วก็จูงหมาลงไปเดินต่อนะคะ เดินไปตรงนู้นแหละ ก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาหมาใหญ่มาเดินขับรถมานะคะ หมาเขาหมาใหญ่ ที่ตาสีฟ้าๆอะไรกี้ๆเนี่ยค่ะ เขาเลยเอารูปให้ดู เขาบอกว่าเพื่อนเขามาถ่ายรูปลำแสง แล้วนึกออกอุ๊ยตายแล้วฉันลืมไปเลยนะว่า จะต้องรอดูลำแสง ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่เอารูปให้ดูจะนึกไม่ออกเลย ก็รู้จากเขานะคะว่าลำแสงจะมีเมื่อวานคือวันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ด ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่ปีหน้าจะพามาชมอีก สวัสดีค่ะ